สายน้ำเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้กับชีวิตเรา เราต้องเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุล พื้นที่แห่งนี้ประสบปัญหาน้ำแห้งขอดในช่วงหน้าแล้ง และในฤดูฝนก็เจอปัญหาน้ำท่วมทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ค่ะผู้ใหญ่หรือว่าประชาชนในพื้นที่ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางทหารค่ะได้มาช่วยเหลือในการสร้างฝายแห่งนี้ค่ะ
ในกระบวนการในการสร้างฝายมีชีวิตเนี่ยคือได้รับการสนับสนุนกำลังพล
ค่ะ
จากกองทัพที่สี่นะร่วมกันทำจนสำเร็จนะเพราะบางครั้งเนี่ยในชุมชนเองเนี่ยเรากำหนดไว้ระยะเวลาสักสี่สิบห้าวัน
ค่ะ
นะทำกันโดยประชาชนนะแต่ว่าพอมีกำลังจากหน่วยทหารเข้ามาช่วย นะจากสี่สิบห้าวันมันเหลือแค่สามสิบวันนะมันสามารถจะลดเวลาลดค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างกำลังใจสามารถ ที่จะดำเนินการให้สำเร็จลุล่วงได้โดยเร็วนะการที่ทหารเข้ามาอยู่ในช่วยในการสร้างฝายมีชีวิตหรือกิจกรรมต่างๆในชุมชนเนี่ยนะเสียงสะท้อนจากชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าดีเยี่ยมดีมากและก็อยากจะให้มี การร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย
ค่ะ
ทุกๆกิจกรรม
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ในชุมชนเนี่ย นะไม่ว่าอะไรจะนึกถึงทหารก่อนอันดับแรกเนี่ยพอสร้างฝายปั๊บเนี่ย นะเริ่มต้นก็ นึกถึงทหาร
ค่ะ
เพราะ มองเหมือนกับว่าที่พึ่งตั้งกายตั้งใจให้กับพี่น้องในชุมชนได้ด้วยครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นครูฝายค่ะเปรียบเสมือนพี่เลี้ยงในการสร้างฝายอยากจะทราบว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากการสร้างฝายอะค่ะมีอะไรบ้างแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะเขารู้สึกอย่างไรจากการที่เรามีฝายเริ่มต้นแล้วก็มีการสร้างแหล่งที่สองขึ้นค่ะ
หลังจากที่ทำฝายนะ
ค่ะ
มันจะมีผลประโยชน์เยอะสวนปาล์มนี่เพิ่ม สองจุดห้า เท่า แต่สวนมังคุดนี่นะจะเคยได้หลักแสน
ค่ะ
คือแสนแสนต่ำกว่าแสนมากกว่าแสนนิดหน่อยนะ
ค่ะ
มันได้ถึงเก้าแสน ปลาบางชนิดหายไปสี่ห้าสิบปีแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าทำฝายมีปลาพวกนี้กลับมานี่คือความความห้ามของของระบบนิเวศ
รู้ไหมคะว่าการสร้างฝายแต่ละครั้งเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราจะไม่ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเพราะฝายนั้นมีชีวิตเราอยากจะมาเชิญชวนให้มาซ่อมแซมและสร้างฝายกันนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าเราได้ทีมงานนะคะจากทหารอาจารย์รู้สึกว่าเราอบอุ่นใจและก็งานไปอย่างรวดเร็วงานก็ทำงานเต็มที่ค่ะผลให้ทำพวกเราอยู่กับพวกเราตลอดเวลาค่ะ เริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกันค่ะ
ผมร้อยโทจิรวัฒน์พัฒนมณีครับได้รับมอบหมายจากพันโทชัยวุฒิพรหมทองผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบห้าได้จัดชุดปฏิบัติการ มาร่วมกิจกรรมการสร้างฝายมีชีวิตบ้านชายคลองพอทราบว่าเกี่ยวกับปัญหาด้านภัยแล้งผู้บังคับกองพันก็ได้ให้ให้กับผมนะจัดกำลังจำนวนสิบเจ็ดนายนะครับได้เข้ามาร่วมกับชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลห้วยปริกอำเภอฉวางเพื่อปฏิบัติในการสร้างฝาย กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้าก็มีนโยบายที่ปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบก กองทัพภาคที่สี่ในการช่วยเหลือ ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน